เกิดใกล้กันจังวะ
เกิดด้วยกัน
<laughs> เล่นปืนอะไรวะ
เล่นเป็นอะไร
เออเล่นปืนอะไรน็อตเล่นปืนอะไร เล่นปืนอะไรน็อต
<laughs>
<laughs> ยังมีอยู่ยังมีอีกยังมีอีก <laughs> โอ้
เล่นกับแผล
โอพีแล้ววะน็อต โอ้โห
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
ออก
เขารู้กันเขารู้กันเขารู้กัน
เอ้สัตว์
แผลแผล ใครเกิดหลังโอ้โห
เฮ้ย
มึงนี่เองเฮ้ยโดนอ้อมว่ะ
คือ
เอาตัวนี้ก่อนแล้วก็ตัวหลัง
คือกระโดดยิงกันสัตว์
รู้ได้ไง
ยิงไอ้เหี้ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ได้ยินเสียงอะ <laughs> ไม่ตายได้ไงวะ
โดนหัวก่อนเฮ้ย มึงพลาดแล้วมึงพลาดแล้วเฮ้ยใครเกิดใกล้
เอานี้ดีกว่านี่ดีกว่าเอานี้ดีกว่าเอาเวนเดลนี่ไหนวะ
เฮ้ยตาย
เกิดไกล
เดี๋ยวทำไมมันขึ้น260แต่ไม่ตายอ่ะ
ไม่รู้อะ
เอ้า
เอ้า
เฮ้ยเดี๋ยวเกมบั๊กเลย260 damage ไม่ตาย หรือมันรวมกับเมื่อกี้วะ
เหมือนจะได้ยินนะ
กลับมา
ระแวงไอ้น็อตวะ
เฮ้ยมันดู
เหมือนจะเห็นน่ะ อยู่ไหนวะ
เล่นแบนเดลอ่ะ
ชื่อ ไอ้เหี้ยฮาจะเล่นปืนใหญ่
<laughs> ยิงกูทำไม
ปีกหัว
เฮ้ยมีคนเกิดข้างล่างวะ
เอ้ยใครเกิดหลังวะ
เฮ้ยไอ้น็อตเกิดเลย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะใครเกิดหลัง จะเอ๋ไม่อยู่เอ้ย ไม่ตรง เออ damage bug แล้ววะแม่งขึ้น180ไม่แตก ยิงไม่โดน
ไอ้น็อตระแวงไอ้น็อตวะ เออ
อีเลือดสีจะขอเลือดหน่อย
ไม่เอา
ไปน็อต เอา
ไม่เอาไม่เอา
ตัด
กระโดดพลิกยิง
ยิงกันสนั่น
โดนหัวนัดหนึ่งไม่ตาย
โดนเลย
75
ไอ้น็อตมาวะไอ้น็อตมาแน่เลย
อุ้ยไม่ตาย35
ไปเอ้ย
เป้าตรงขนาดนี้
ขอเลือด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 
ชอบ เฮ้ยมันวิ่งผ่าน
คือน็อตปืนมันลั่นเร็วจังวะ ไม่มีคนเกิดตรงนั้นวะ ไอ้น็อตแน่เลย
ใช่โอ้โหเกิดใกล้
เอ้ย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 
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้ไอ้
ด้านหลังเผือกมาอีก
ไอ้น็อตอยู่ไหนวะเฮ้ยไอ้น็อตมาข้างเหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ยระแวงวะไอ้น็อต
เฮ้ยไม่ตาย
มันรอเลยวะ
หากวันนั้น
น็อต
ฉันพูดให้เธอได้
โอ้โหโคตรเสียวเลย ไอ้น็อตอยู่ข้างๆนี่อ่ะ อันตรายอ่ะ เกือบแล้ว
เป็นท่อม
ไม่น่าเล็งเลยแม่งเป้าโคตรไกลดูเนี่ยจะยิงธรรมดา
ไอ้น็อต ไอ้พี่น็อตไปไหน
ไม่โดนเลย
กูอยู่นี่
สอง
ไม่แตกว่ะ
แถบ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 เอ้ย
เอ้า
ทำไมแถบแป้งลั่น
ไอ้นอนก่อนว่ะมีคนนอนอ่ะ มันยิงกันสนั่นเลยว่ะ
อุ้ย35อีกแล้ว ยิงกันไปยิงรถมัน35ตลอดเลยวะ นะ
เกิดมายิงกันอีก
อุ้ย
โอ้เด้อเด้อเถอะ
30 seconds left.
โคตรเสียวเลย โดนเถอะ
อุ้ย สาม ต้องใจเย็นละ ใจเย็น
ไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> หลังก็มาข้างก็มี
10 seconds left.
เออไอ้น็อต
เอ้า หมดละ
ครับผม
เวลาหมดแล้ว